กี่วันเดือนปี ผ่านทางชีวิต หลากหลาย สอกซ้อนซ้ำๆคงของซ้ำซ้ำวนวน หลีกหนีไม่พ้นไม่หลงทาง ไอ้ทางเก่าซ้ำๆไม่พ้นเดิมเดิม จากเช้าจนค่ำยันอีกวัน ควรควายหากินทำงานรับใช้ใคร หนอ หัวใจร่ำมันร้องว่าเหนื่อยเหลือหลาย เจ้านาย เจ้าข้า มีแต่เธอสม่ำเสมอ ถึงซ้ำเดิม หัวใจ ไม่เคยว่า คอยอยู่เคียงข้างกัน เสมอ และเป็นเธอคนเดิม เสมอ ทุกเวลา หัวใจร่ำมันร้องว่าเหนื่อย เหลือหลาย เจ้านาย เจ้าข้า มีแต่เธอสม่ำเสมอ ถึงซ้ำเดิม หัวใจ ไม่เคยว่า คอยอยู่เคียงข้างกัน เสมอ และเป็นเธอคนเดิม เสมอ ทุกเว ลา
น้องพลอยจากทีมโค้ชรัดเกล้านะคะ เป็นโชว์ที่สื่ออารมณ์เพลงได้ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามีคุณพ่อคุณแม่เป็นแรงบันดาลใจค่ะ ค่ะโค้ชติ๊กชิโร่เป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมก็ต้องบอกว่านี่เป็นภาพของการร้องเพลงที่ธรรมดาที่ไม่ได้ปรุงแต่ง นะครับแต่ว่า เสียงที่เราได้ยินเป็นเสียงที่มีเชื้อมาจากแนวลูกทุ่งเอามาผสมกับแนวเพื่อชีวิตได้อย่างลงตัวสามารถที่จะนำเสนอแล้วก็ให้เห็นบรรยากาศเป็นภาพที่เราสามารถสัมผัสได้ทั้งเรื่องของเสียงเรื่องของ ภาพความรู้สึกและก็กลิ่นสามารถ บอกได้เลยนะครับว่านี่เป็นการแสดงที่ธรรมดาที่ไม่ธรรมดาแล้วก็สามารถจูงเราเข้าไปสู่ในความรู้สึก ที่มันลึกแล้วก็ได้อารมณ์มากๆครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งโชว์ที่ ประทับใจครับ
ขอบคุณครับโค้ชติ๊กชิโร่ครับโค้ชลุลาครับ
คือมันเป็นเรื่องราวที่ภาพและเสียงมันเล่าเรื่องของตัวมันเองได้ดีมากอะค่ะ คือน้องร้องเนี่ยมันมีเรื่องราวผสมอยู่ คือเทคนิคที่เขาใช้เนี่ยมันเป็นเทคนิคที่มันค่อนข้างจะพิเศษกว่าเด็กอายุเท่านี้ทั่วไป วิธีการควบคุมเสียงทุกอย่าง มันลงตัวดีมาก แล้วก็พอตัดมาที่ภาพที่น้องเขาเล่าถึงครอบครัว คือนึกออกเลยด้วยอาชีพนักร้องเนี่ยเขากำลังนึกถึงคุณพ่อคุณแม่ และเรื่องราวที่เขากำลังเล่าอยู่ เราเลยมีความรู้สึกว่าทั้งภาพและเสียงของน้องพลอยมันช่างชัดเจน แล้วก็เขาเลือกเพลงนี้มาก็ถูกต้องลงตัว แล้วก็เป็นโชว์ที่เยี่ยมมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ เจ้าของทีมครับโค้ชรัดเกล้าครับ
วันนี้น้องพลอยทำได้ดีมากๆนะคะ อย่างที่รู้กันว่าในแง่ของการใช้เสียงในแง่ของลูกเอื้อนเทคนิคต่างๆเนี่ยพี่ต้องไม่เคยห่วงพลอยเลยนะคะไม่ว่าพี่จะโยนโจทย์ที่มันออกไปจากสิ่งที่หนูถนัดสิ่งที่หนูคุ้นเคยตั้งแต่รอบ Battle น้องก็ต้องร้องเพลงลูกกรุงนะคะพอมาถึงรอบนี้พี่ก็เลือกเพลงเพื่อชีวิตหรือแม้กระทั่งเพลงวัดใจซึ่งเป็นเพลงร็อกแล้วเราก็มาทำให้เป็นเพลงเต้นรำจังหวะ EDM เนี่ยแต่พลอยก็สามารถที่จะนำเพลงทุกแนวเนี่ยให้เข้ามาสู่เอกลักษณ์ของการร้องของตัวเองได้ซึ่งพลอยทำได้ดีมากๆนะคะจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือการสื่ออารมณ์เพลงที่เข้าถึงอย่างแท้จริงน้องพลอยทำได้ดีมากๆและวันนี้พลอยพัฒนาไปอีกขั้นคือสามารถที่จะก้าวข้ามความรู้สึกที่ท่วมท้นของตัวเองไปได้โดยมอบให้กับคุณผู้ชมมากกว่าตัวเราเองตรงนี้สำคัญที่สุดนะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับความมุ่งมั่นพยายามตลอดมาขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ และถ้าคุณผู้ชมนะคะ คิดว่าน้องพลอยค่ะ เหมาะสมที่จะเป็นเสียงจริงตัวจริงรุ่นเด็กคนที่ 5 ของประเทศไทยนะคะ เตรียมโหวตให้น้องพลอยได้เลยค่ะ หลังจบการแข่งขันของน้องๆทั้ง 6 คนค่ะ
และแน่นอนนะครับคะแนนโหวตของท่านผู้ชมมีความหมายนะครับ รักใครเชียร์ใครต้องโหวตนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องพลอยด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
เพราะใช่ไหมล่ะ ถ้าไม่อยากพลาดเพลงเพราะแบบนี้อย่าลืมกด subscribe The Voice Kids Thailand Channel กันด้วยนะคะ